มะมูมเนี่ยต้องอ่านซะมิอัลลอฮุลิมันฮามิดะห์ด้วยหรือไม่หรืออ่านเฉพาะอิหมัมอย่างเดียวครับคำนี้ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะลานบีนะมุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม เกี่ยวกับการอ่านซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะและก็ร็อบบะนาละกัลฮัมนะครับการอ่านการกล่าวซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะเนี่ยนะครับอันนี้เป็นที่เห็นพ้องต้องกันในระหว่าง บรรดาปวงปราชญ์นะครับว่าผู้ละหมาดทุกคนจะต้องกล่าวไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามไม่ว่าจะเป็นมะมูมหรือเป็นคนที่ละหมาดคนเดียวก็แล้วแต่นะครับตอนนี้คนที่เป็นอิหม่ามกับคนที่ละหมาดคนเดียวเนี่ยยังไงต้องกล่าวอยู่แล้วเงยศีรษะขึ้นมาซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะ
ครับ
นะครับแล้วก็ร็อบบะนาละกัลฮัม นะครับส่วนประเด็นที่พี่น้องสอบถาม อย่างกรณีที่เราเป็นมะมูมเนี่ยเราจะต้องว่าซามิอัลลอฮ์ด้วยหรือเปล่า นะครับเราต้องว่าซามิอัลลอฮ์ด้วยเปล่าเพราะว่าเวลาเราละหมาดคนเดียวเนี่ยเราต้องว่าของเราครบอยู่แล้วคนที่เป็นอิหม่ามเขาก็ว่าของเขาครบหมดทั้งหมดอยู่แล้วทั้งซามิอัลลอฮ์ทั้งร็อบบะนาละกัลฮัมแต่เวลาเรามาเป็นมะมูมเนี่ยนะครับเราเป็นมะมูมเนี่ย ซามิอัลลอฮ์เนี่ยเราต้องว่าโดยหรือเปล่าหรือเราจะว่าแค่เฉพาะตอนที่เราเงยศีรษะขึ้นมาตรงแล้วก็มากล่าวร็อบบะนาละกัลฮัมอย่างเดียวอันนี้เป็นประเด็นที่นักวิชาการถกเถียงกันพอสมควรแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นใหญ่อะไรนะครับ สาเหตุเนื่องจากว่ามีความเข้าใจในตัวบทหะดีษ ที่อาจจะแตกต่างกันไป นะครับเพราะว่า ฝ่ายที่เห็นว่าให้กล่าวเฉพาะเพียงแค่ มะมูมนะให้กล่าวเฉพาะเพียงแค่ร็อบบะนาละกัลฮัมซามิอัลลอฮ์ไม่ต้องว่านะครับฉะนั้นในกรณีของคนที่ยึดทัศนะนี้ก็คือในเฉพาะท่านี้ท่าเดียวที่กำลังเงยศีรษะขึ้นมาเนี่ยจะเป็นท่าที่ว่างจากบทซิกรุลลอฮ์ไม่มีอะไรกล่าวแต่ว่าให้มากล่าวร็อบบะนาละกัลฮัมเฉพาะตอนนะครับตอนยืนตรงโดยอาศัยหะดีษซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์รายงานจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าฟะอิซากอละซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะห์และเมื่อถึงตอนที่อิหม่ามกล่าวซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะห์นะครับฟะกูลูร็อบบะนาละกัลฮัมให้พวกทั้งหลายว่าแค่ร็อบบะนาละกัลฮัมอย่างเดียวให้พวกทั้งหลายว่าร็อบบะนาละกัลฮัมจากความเข้าใจที่ได้จากหะดีษบทนี้นะครับจากฎอฮิรก็คือการกล่าวร็อบบะนาละกัลฮัมนะรอซูลสั่งใครสั่งคนที่เป็นมะมูมงั้นเวลาอิหม่ามขึ้นมาซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะห์และอิหม่ามเขาก็พอยืนตรงปุ๊บเขาก็ร็อบบะนาละกัลฮัมงั้นมะมูมช่วงที่เงยขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องซามิอัลลอฮ์แต่ว่าเวลามายืนตรงแล้วให้ว่าร็อบบะนาละกัลฮัมเหมือนกับที่อิหม่ามว่าอันนี้คือทัศนะหนึ่งนะครับก็ฟังดูแล้วมันก็น่าจะใช่เลยนะครับแต่อีกทัศนะหนึ่งซึ่งเป็นทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยนะครับบอกว่า คนที่เป็นมะมุมเนี่ยว่าเหมือนกับอิหม่ามทุกอย่างเลยนะครับว่าทั้งซามีอัลลอฮ์ว่าทั้งร็อบบะนาละกัลฮัมเพราะอะไรครับเพราะนบีสั่งเอาไว้ว่าซัลลูกะมารอไอตุมูนีอุซัลลีหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายก็คือต้องละหมาดเหมือนกับที่
เห็นฉัน
เห็นฉันละหมาดอ้าวรอซูลว่าอะไรตอนรอซูลละหมาดรอซูลว่าซามีอัลลอฮ์แล้วก็รอซูลว่าร็อบบะนาละกัลฮัมสองอย่างพร้อมกันแล้วเวลารอซูลสอนคนอื่นให้อ่านรอซูลก็สอนอะไรด้วยสอนทั้งซามีอัลลอฮ์สอนทั้งร็อบบะนาละกัลฮัม
ครับ
ฉะนั้นทัศนะนี้เขาก็เลยให้น้ำหนักว่าคนที่เป็นมะมุมเองก็ต้องว่าซามีอัลลอฮ์ด้วยแล้วก็ว่าร็อบบะนาละกัลฮัมด้วยก็ มันก็ยังเอากันไม่ลงนะก็ฝ่ายนู้นเขาก็ยังยืนยันอยู่เขาบอกใครบอกแล้วว่า สิ่งไหนที่ ว่าทารอซูลบอกซามีอัลลอฮ์ซอลลูกามารอไอตุมูนีอุซัลลีแล้วต้องเก็บมาอ่านให้หมดเลยอ่ะใครบอก นะเขาบอกรู้ได้ไงเข้าใจได้ยังไงการอ้างหลักฐานว่าซอลลูกามารอไอตุมูนีอุซัลลีว่าจำเป็นจะต้องอ่านทุกอย่างเลยเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าขนาดฟาติฮะห์ที่เป็นรุกลนะเวลาอิหม่ามอ่านแล้วมะมุมต้องอ่านไหม
ก็ไม่ได้อ่าน
ก็มะมุมก็ไม่ต้องอ่านนะทำไมไม่เอาหะดีษบทนี้มาอ้างเป็นหลักฐานว่าล่ะซอลลูกามารอไอตุมูนีอุซัลลีแล้วเป็นหลักฐานว่าจำเป็นจะต้อง อ่านฟาติฮะห์เหมือนกับอิหม่ามก็เป็นประเด็นถกเถียงกันตอนนี้ถ้าพี่น้องมั่นใจในหะดีษฝ่ายนั้นนะที่บอกว่าจะอะไรล่ะให้มะมุมกล่าวแค่เฉพาะร็อบบานาละกัลฮัมอย่างเดียวพี่น้องก็เวลาเงยศีรษะขึ้นมาอิหม่ามเขาว่าพี่น้องไม่ต้องว่าพี่น้องไปดักว่าแค่เฉพาะร็อบบานาละกัลฮัมนะก็
ครับ
สามารถปฏิบัติได้นะส่วนถ้าพี่น้องยึดในทัศนะที่สองที่บอกว่าอิหม่ามว่ายังไงเราว่าตามอิหม่ามทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องก็ต้องว่าทั้งซามีอัลลอฮ์แล้วก็ทั้งร็อบบานาละกัลฮัมนะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัม
ครับ
ประเด็นนี้ไม่ใช่ความผิดอะไรร้ายแรงเลยนะครับ